ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้วันพุธค่ะ วันพุธที่ 3 เมษายน 2567 ค่ะคุณผู้ชมค่ะจินตนาจะลงแนวทางลาวสตาร์ของพ่อเสริฐนะคะลาวสตาร์ซึ่งปกติพ่อบ่ให้มาหลายมื้อแล้วเนาะค่ะคุณผู้ชมงดมาหลายวันแล้วค่ะเพิ่นว่าลาวสตาร์คน บ่ค่อยจะเบิ่งสักปานใดเนาะค่ะพ่อเสริฐก็เลยว่างดลงให้เนาะค่ะแต่ที่นี่ด้วยความที่ว่าพ่อคงเฮ็ดตัวเลขมันเข้าทุกมื้อน่ะแหมค่ะคุณผู้ชมพ่อเราก็เลยเสียดายค่ะ มื้อนี้พ่อเราก็เลยให้มาเนาะค่ะพ่อเสริฐก็เลยบอกว่าเอาลาวสตาร์ไปลงให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าเนาะค่ะคุณผู้ชมจินตนาก็เลยได้เอามาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งมื้อนี้ค่ะโดยที่ฟ้าวๆค่ะคุณผู้ชมโทรศัพท์มันร้อนแรงหลายมันลงคลิปมันบ่มีเสียงแหมค่ะคุณผู้ชมไปถ่ายข้างนอกแดดร้อนเนาะค่ะแล้วอากาศมันร้อนแรงค่ะแล้วเสียงมันบ่ได้ยินเลยค่ะมันเป็นเสียงแบบ ไม่บันทึกเสียงเราเลยมันเป็นเสียง อันต่างดาวพู้นแหมค่ะมันเป็นเสียง อิหยังเขาเรียก เสียงดาวมฤตยูพู้น <laughs> บ่มีเสียงคนเลยค่ะคุณผู้ชมเลยเสียจังหวะค่ะจินตนาก็เลยฟ้าวค่ะที่นี่ฟ้าวอยากลงคลิป ลาวสตาร์ของพ่อเสริฐเนาะค่ะพ่อก็อุตส่าห์รีบให้มา แต่จินตนาก็อยากฟ้าวลงนะคะที่นี่ก็เลย เอาอุปสรรคคือเกิดขึ้นแท้ด้วยอากาศร้อนแรงค่ะคุณผู้ชมเอาค่ะไปเบิ่งลาวสตาร์ของพ่อเสริฐเลยค่ะเนาะจะได้บ่เสียเวลาตอนนี้ใกล้จวนเวลาแล้วพอแห้งแล้วค่ะคุณผู้ชมย่านเบิ่งบ่ทันเนาะค่ะเนาะเอาจักนิดสักหน่อยแค่หัวม่วนหัวข้อซื่อๆค่ะแล้วก็ เบิ่งลาวสตาร์ของพ่อเสริฐมื้อนี้ได้เลยค่ะ ลาวสตาร์พ่อเสริฐวันที่ 3 เมษายน 2567 ค่ะคุณผู้ชม วันนี้ลาวสตาร์พ่อให้เด่น 5 รอง 4 กัน 3 เด้อค่ะ เด่น 5 รอง 4 กัน 3 รูด 5 และ 3 ค่ะ หลักหน่วย 8 9 0 1 8 9 0 1 วินกับ 5 6 7 ค่ะ แล้วก็จับคู่ให้ 2 ตัวค่ะคุณผู้ชม 2 ตัว 0 5 5 0 4 9 4 7 9 7 8 7 2 9 3 9 3 3 8 3 4 3 และ 53 ค่ะ ขีดเส้นใต้ให้สีแดงคือตัวที่พ่อเสริฐเน้นให้ค่ะคุณผู้ชม ตัวเน้น คือบอแมนว่าจะเข่าเสมอเด้อค่ะคุณผู้ชม ตัวที่เพิ่นบ่เน้นกับเข่าคือกันค่ะแต่พ่อเสริฐคิดว่าตัวเน้นเพิ่นเน้นให้ก็คิดว่ามันจะมาตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมก็บ่ต้องเน้นตามเพิ่นก็ได้เด้อค่ะแนวทางที่เพิ่นให้มาให้มาแค่เป็นแนวทางให้เฮาได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะแนวทางลาวสตาร์ของพ่อเสริฐถึงหยุดมาหลายมื้อค่ะเอาเดี๋ยวค่ะดู3ตัวก่อนค่ะคุณผู้ชมชุด3ตัวให้มา650 156 510 539 549 638ค่ะทั้งหมด6คู่ค่ะคุณผู้ชม3ตัวแคปหน้าจอ3ตัวก่อนก็ได้เลยค่ะคุณผู้ชมหรือทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอเลยค่ะจินตนายกกล่องมือนี้บ่ได้ใส่ขากล่อง มือสั่นนิดนึงเด้อค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ารีบกับเวลา ฟ้าวนำเวลาค่ะคุณผู้ชม เวลามีเหลือหน่อยมันโทรศัพท์มันฮ้อนมีปัญหาค่ะ ก็เลยลงยากค่ะคุณผู้ชม แก้แล้วแก้อีก ให้ดูแค่เป็นแนวทางเด้อค่ะ มื้อนี้ฟ้าวๆ ค่ะคุณผู้ชม ขอให้มันหมานเด้อค่ะ สำหรับ FC ของพ่อเสริฐที่เป็น FC ลาวสตาร์เนาะค่ะ มื้อนี้เนาะ หลังจากที่พ่อหยุดไปหลายมื้อค่ะ สาเหตุที่หยุดก็เพราะว่าพ่อบอกว่าลาวสตาร์คนบ่ค่อยเบิ่งเนาะค่ะ พ่อก็เลยแบบว่าบ่ค่อยอยากเล่นมา แต่ที่นี่มันเข้าดีไหมคะคุณผู้ชม สามตัวบ้าง สองตัวบ้าง เข้ามาตลอด พ่อเสริฐลาวก็เลยให้มาคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เอาจินตนาเฮ็ดมั่วๆ มุ่นๆ มื้อนี้คุณผู้ชมขอโทษหลายๆ เด้อค่ะ ถ้ามีหยังขัดข้องก็ได้ เบิ่งด่วนๆ ฟ้าวๆ รีบลงเลยค่ะคุณผู้ชม ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงโชคดี หมานๆ ทุกคนเด้อค่ะ ลาวสตาร์มื้อนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ